เป็นการพบกันระหว่างน้ำเต้าทอง MJ ไฟท์พอยท์มวยไทยยิมเจอกับยิ้มสยามทอเทพชุนกวนพิกัดน้ำหนักกันที่หนึ่งร้อยสองปอนด์นะครับ
ร้อยสองปอนด์กำหนดห้ายกนะครับคู่นี้ดาวรุ่งฟอร์มแรงทั้งคู่ครับยิ้มสยามไม่อยากจะอยู่ใกล้ๆครับแหมตีนหนักเหลือเกินครับน้ำเต้าทองอ่ะลากแข้งขวามาครับลากแข้งขวามาใช้ฝีมือนะครับยิ้มสยามอ่ะขึ้นคอได้ตีอ่ามัดอ่าล็อกเหนียวทั้งคู่ครับมาดูในกันหน่อยมีขวางมาตัวเล็กพยายามจะขวางโอ้มีศอกด้วยครับมีมหาอาวุธมวยอาวุธมวยน่ากลัวเหลือเกินนะครับทางด้านน้ำเต้าทองครับ
อ่านี่ครับ มาดูเหมือนเจ้ายิ้มสยามนี่ครับมาเครื่องยังไม่ติดมายัง นี่ครับ ยังจุดเดือดจุดเดือดยัง ยังต่ำอยู่ครับตอนนี้มาเป็นน้ำเต้าทองขยับเดินเข้าไปยิ้มสยามมารอจังหวะสองดูครับ มาถือว่า ลีลาใช้ได้ครับฝ่ายน้ำเงินยิ้มสยาม
คอยตั้งกำแพงหน้าเอาไว้นะครับแต่ต้องขยันกว่านี้น้ำเต้าทองนั้นเปิดเกมตลอดแล้วก็ออกหนักๆแรงๆความแข็งแรงนี่ดูจะได้เปรียบเลยนะครับปะทะกันไปทีต่อที ยิ้มสยามมีลูกถีบอาวุธมวยนี่จุกจิกชกในเกมตั้งรับจะโดนลำตัวโดนแข้งขวาอีกแล้วโอ้โห เรียบร้อยเลยนะครับมาหนักๆอย่างที่บอกนะครับ
โอ้โหดูครับ จบเร็วเหลือเชื่อครับ ยกสามนะครับสองนาทีกับอีกเจ็ดวินาทีเท่านั้นเอง โอ้โหดูครับโดนเยอะครับโดนเข้าไปเยอะครับโอ้โหดู อ่ะก็เข้าไปขอโทษเพื่อนแล้วครับ วันนี้ผู้ชนะของเราครับน้ำเต้าทอง MJ ไฟท์พอยต์มวยไทยยิมครับโอ้โหเก็บชัยเป็นว่าเล่นเลยครับค่ายนี้ครับพี่อาลี
เรียกว่ามาแข็งแรงทุกคนเลยนะครับเดี๋ยวจะมีภาพช้าๆให้ดูกันนะครับ นี่นะครับดูว่าจุดเกิดเหตุเกิดจากตรงไหนลำตัวก่อนหรือเปล่านะครับ ปักเข้าไปนะครับฮุกซ้าย แข้งขวาเม็ดนี้นี่หนักเลยนะครับทำท่าย่อเลยแล้วก็โดนเข้าไปอีกเม็ดหนึ่งเรียบร้อยแล้วครับ ทั้งแข้งทั้งหมัดนี่หนักแรงทุกลูกเตี้ยกว่าก็จริงเล็กกว่าก็จริงนะครับแต่ความรุนแรงไม่ได้เป็นรองเลยนะครับ อย่างที่บอกนะครับ